สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะไปเกรียน talk คนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นเกรียน talk คนอื่นครับ เดี๋ยวจะเกรียนขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ ไอ้นนท์พร้อมยัง
โอเคพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมหา talk ให้เดี๋ยวคุณตามมานะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเอา talk นี้ตามมาเลยตามมาเลย
เร็วอย่าเพิ่งบุกเลย
โอเคมาแล้ว
ไอ้คุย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 
เอสองตัวเอสองตัว
จุกตีออกจาก talk เอาเดี๋ยวถึงตามผมแล้วนะ
ใครมากวน
ไอ้ควายสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ควายโอ้มึงตายกันได้จริงอย่าเตะกูดิไอ้เหี้ยสัตว์โอ้ยกากไอ้เหี้ยโอ้อ๋อ ไอ้เหี้ยโดนเตะไอ้สัตว์ โดนเตะ เดี๋ยว
บ้าเลย
เดี๋ยว talk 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 นี่ talk นี่ตามมา
ตรงนะ
ฮัลโหล
ตอนแรกๆก็เหมือนพวกมันดาวโหดกับกูแต่ในวันนี้รู้สึกเหมือน
MiNiTiger ใคร
อ๋อ MiNiTiger นี่คนใน channel
ไอ้เหี้ยรู้จักกูด้วยเหรอวะ
แล้วก็
รู้จักกูด้วยเหรอ
ใครรายงานตัวด้วยครับนายแอร์ไทยหัวชมพู ขึ้นคิวทำไมลูกให้หัวชมพูเอ้ยให้หัว ส้มละ
ไอ้เหี้ยรู้จักกูด้วย
หัวสีลูก
ฮะห้อยหัว
มินิพี่หน่อยมินิพี่หน่อยพี่
ทำไมไม่มีใครละมุกกูเลยแก้มดกูหน่อยก็ได้ว่ามันคือให้หัวไม่ใช่ให้หัว
ไอ้คุยไอ้คุยไอ้คุย
ใครวะ
ใครวะ
ออก
เซิร์ฟ78แล้ว
ไปดีกว่า
แบนหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนแบน
78ดีกว่า
อ๋อไอ้นี่ไอ้นนท์ไอ้อ๋อไอ้คนใน channel เนี่ยรู้จักอยู่
แล้วก็โดน
เข้ามาด่าปุ๊บให้เป็นแบนเลย
เออแบนไว้
โคตรเลยโทษอ่ะโคตรเลยโทษอ่ะมาแล้วด่า
เออไอ้เหี้ยมันรู้จักเลย
ด่าโกบูมตอนที่ว่าถ้า
ไอ้เหี้ยมันรู้จักเราด้วยว่ะ
เรื่องก่อนบูมก็จะเข้ามาแล้วด่าเลย
เดี๋ยวห้องอื่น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 
โกบูมคือต้องมีเรื่องก่อนแต่คนไทยแค่
มันเตอร์กดช่องดิมันเตอร์
ฮัลโหล
มันเตอร์กดช่อง
เล่นด้วยดิ
มาละ
อะไร
ตามมาตามมาเลยไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ตามมาเลยนนท์
ฮัลโหลนายได้ยินไหม เล่นด้วยดิเล่นด้วย
โดนแน่โดนแน่โดนแน่
ไอ้คุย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 
อีต้าต้า
ไอ้คุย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 ไอ้
ไข่ไม่รู้เตะ
เอาไอ้เหี้ยเตะเตะเตะ
ไอ้กีตาร์สามบังวะ
เอ้ยเล่นจริงอย่าเบนไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ยควายควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้ควาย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  ยังไงไอ้สัตว์โดนถูกเตะออกจากท้องไอ้เหี้ย เหนื่อย
ไอ้สัตว์โดนเตะ
เดี๋ยวกูหาทอกไอ้เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เออไป
ฮัลโหลครับฮัลโหลได้ไหมครับ
ใครวะ
ครับ
ใครวะ แป้งคนแปลกหน้าชอบปาตา
เฮ้ยพี่คนใน channel นี้ว่า
เอารู้ไอ้ชิบหายแล้วรู้จักกูด้วยรู้จักกูด้วย
ไอ้คุยไอ้คุย
จำได้ผมดูคลิปพี่อยู่
ไอ้คุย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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คุยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่ชื่อคุย
คุย
โอ้มาแม่ง
ไอ้คุย
ไอ้คุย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 
เอาเงียบเลย
มันคือคุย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 อารมณ์ไอ้คุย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 
มันเหนื่อยแล้ว
เขาเมาอะไรมาวะไอ้
ไอ้คุย
กี่
พอพอพอไอ้พอพอ
เชียมึงปรับทีนี้
เสือจออื่นจออื่นจออื่น ได้ไหมวะ
ก่อนตาย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
พี่ขอให้คืนนี้
โอ้ยเหี้ยมี
จินตนาการว่าฉันเป็นหมอนเหมือนตักฉันที่เธอเคยนอน
ขึ้นคิวขึ้นคิว
ไอ้คุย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 
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
คุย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 
จะให้บทฮะ
เฮ้ยเนี่ยเราแคนมา
คุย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 
เรากำลังหา อยู่ใน
ไอ้เหี้ย
แฟนเราดีเกินไปอ่ะคนอื่นก็เลยมาทำแบบนี้
เอ้ย
พอดีมีเด็กปัญญาอ่อน
ฮัลโหล
มีกระดูกเหรอ ไหนปางเข้ามาวะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นอะไรกันอยู่ครับ
ฟีฟ่าครับ
อ๋อ อ๋อเวลอะไรอ่ะ
โอเวล17ครับ
อ๋อ
โอ้ยไอ้อาร์ตมันก็บอกไปว่าเล่น
คุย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 
เอาเข้ามาพี่สวัสดี
มันเป็นแย่กันนะ
ไอ้เหี้ยทอกขัง ชิบหายแล้ว
อาจจะเพิ่งมายิงกูนะ
โอ้พอ เจิม ผมก็ ไม่ <laughs> ไม่ตั้งใจจะด่าใครนะแค่ มาเฉยๆว่าเราควร ล็อกห้องล็อกรหัสทอล์กอะไรแบบนี้นะครับ ผมเคยโดนมาแล้วโดนเกณฑ์แบบนี้เลยมาถึงก็ด่ามั่วหมดเลย นะครับ อย่าโลกสวยดีกว่าเนาะ ดูบันเทิงไปเรื่อยๆ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับส่วนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ